นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับผม ดำนาก่อนหน้านี้นะครับผมเขียวแล้วนะครับ ที่เพิ่นดำปลาไว้นะครับ เขียวแล้วนะครับผม เพราะว่าอันนี้น้ำขังนะครับผม มีน้ำแช่เนี่ยนะครับ กระสูบน้ำใส่คือกันนะครับ บรรยากาศให้เห็นนะครับผม